รายการสวัสดีเมืองไทย โดยดรศิวพรศรีศักดินันท์
สวัสดีค่ะ สวัสดีเมืองไทยก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะสำหรับสวัสดีเมืองไทยเรื่องแรกค่ะ ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะที่ไทยและจีนร่วมกันแก้ไขพิธีสารเพื่อเพิ่มรายการส่งออกผลิตภัณฑ์ชิ้นส่วนจากสัตว์ปีกค่ะ ที่ประชุมครม.เห็นชอบการลงนามความตกลงเพื่อแก้ไขพิธีสารระหว่างกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ของไทยกับสำนักงานศุลกากรประเทศจีนว่าด้วยหลักเกณฑ์การตรวจสอบการกักกัน และสุขอนามัยทางสัตวแพทย์ค่ะ การส่งออกเนื้อสัตว์ปีกแช่แข็งและชิ้นส่วนสัตว์ปีกจากประเทศไทยไปยังประเทศจีนซึ่งกรมปศุสัตว์ได้ขอขยายขอบข่ายพิธีสารโดยเพิ่มรายการผลิตภัณฑ์ชิ้นส่วนจากสัตว์ปีกเพื่อการบริโภครวมถึงอวัยวะภายในต่างๆที่ได้รับการอนุญาตให้ส่งออกจากประเทศไทยไปยังประเทศจีนได้เพิ่มอีกสิบแปดรายการด้วยกันนะคะซึ่งก็จะทำให้ไทยได้รับประโยชน์สามารถส่งออกเนื้อสัตว์ปีกแช่แข็งและชิ้นส่วนสัตว์ปีกจากประเทศไทยไปยังประเทศจีนได้มากขึ้นขยายตลาดต่างประเทศสร้างโอกาสการค้าการลงทุนและเพิ่มมูลค่าการส่งออกสินค้าผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์ของไทยนะคะทำให้ขยายตัวเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ติดตามรับฟังรายการสวัสดีเมืองไทยได้เป็นประจำทุกวัน